เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญ คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีระเบียบวาระการประชุม เช่น การพิจารณาการให้ความเห็นชอบ กระบวนการคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นรางวัลนานาชาติที่มอบให้ครูผู้สร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงแก่ลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาในกลุ่มประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตรวม สิบเอ็ด ประเทศทุกๆ สอง ปี โดยคัดเลือกครูประเทศละ หนึ่ง คน สำหรับประเทศไทยกำหนดคุณสมบัติที่สำคัญเพิ่มเติม คือเป็นครูที่ปฏิบัติหน้าที่สอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีมีการประกาศหลักเกณฑ์วิธีการสรรหาในเดือนเมษายน จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกในระดับจังหวัดระหว่างเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมนี้ นอกจากนี้คณะกรรมการมูลนิธิยังพิจารณาเห็นชอบหลักการสนับสนุนครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีใน สิบเอ็ด ประเทศ ให้ดำเนินโครงการต่างๆที่ครูเสนอ โดยสามารถขยายผลการทำงานเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู นักเรียนและชุมชนได้อย่างกว้างขวางที่ผ่านมาครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจากประเทศเวียดนาม ติมอร์เลสเต สิงคโปร์ มาเลเซีย มาศึกษาดูงานด้านการศึกษาและการพัฒนาในประเทศไทย แม้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะออนไลน์ ระหว่างครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และเครือข่ายครูในประเทศไทยและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ สี่ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อเป็นเวทีให้ครูที่ได้รับรางวัล รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี นำความรู้และประสบการณ์มาแลกเปลี่ยน และเผยแพร่ให้แก่ครูได้เรียนรู้ร่วมกัน
พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่